การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ห้องเรียนออนไลน์ระดับประถมวัย จัดทำโดยคณะครูระดับชั้นประถมวัย อำนวยการโดย นายสราวุธ บุรพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน และก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ครูมาทักทายกันด้วยเพลงสวัสดีอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ครูมาถ่ายทำวิดีโอที่ห้องเรียนของพวกเราอีกแล้ววันนี้นะคะ เพราะว่าครูคิดถึงนักเรียนคิดถึงทุกคนเลยนะคะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอในห้องเรียนของพวกเราเพื่อที่จะ เอากิจกรรมนะคะ เอาสาระนะคะ เอาความรู้ต่างๆนะคะ มาถ่ายทำวิดีโอที่นี่นะคะ เพื่อที่จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ของผู้ปกครองพวกเรานะคะ ตอนนี้ไลน์กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด หกสิบสี่ คนแล้วนะคะ ไม่น้อยเลย แล้วก็ผู้ปกครองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ มีโทรศัพท์นะคะ อ่า เด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ทุกคนสบายดีนะคะ ต้องสบายดีนะคะ เพราะว่าพวกเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ มันเป็นช่วงที่มีภาวะมีสถานการณ์ ที่แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ เด็กๆก็อยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหนนะคะ พยายามอย่าออกไปไหนนะลูกนะ อยู่ที่บ้านดูแลตัวเองนะคะ ก็ผู้ปกครองนะคะ ฝากดูแลลูกๆกันด้วยนะคะ เพื่อควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาด นะคะ ทีนี้นะคะวิดีโอนี้นะคะที่ครู มาในวันนี้ครูก็จะเอากิจกรรมเกี่ยวกับตัวเลขมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันเหมือนเดิม และวันนี้จะเพิ่มก็คือมาเขียนกันด้วยนะคะนักเรียน นอกจากจะมาเขียนเราเราก็จะมา ดูว่า จำนวนหนึ่งมีกี่อันมีกี่ชิ้นจำนวนสองมีกี่อันมีกี่ชิ้นนะคะเราจะได้ลงมือทำนะคะวันนี้ก่อนอื่นนะคะ เรามาร้องเพลงนับตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆจากวิดีโอที่แล้วมาร้องอีก ครั้งหนึ่งกับวิดีโอนี้นะคะเพื่อที่เด็กจะได้ร้องเก่งขึ้นนะคะอ้าวพร้อมยังคะเพลงนับตัวเลขอ่ะขออุปกรณ์นิดนึง มาแล้วค่ะอุปกรณ์นี้นะคะ อ่าเพลงนับตัวเลขนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะเดี๋ยวครูร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วพวกเราค่อยร้องไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกทีนับอีกที one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again อ้าวทุกคนร้องกันแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะทุกคนเก่งมาก very good นะคะเก่งมาก good job นะทุกคนเก่งมากทีนี้นะคะวันนี้ครูก็จะพามาท่องนะคะลักษณะของตัวเลขหนึ่งถึงสิบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งนะคะถ้าครูพูดขึ้นมาทุกคนจำได้แน่นอนเพราะว่านะคะก่อนที่จะเราจะหยุดเรียนนะคะครูก็พาท่องทุกวันนะคะต้องจำได้นะคะอ้าวเริ่มเลยนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง เลขสองเหมือนเป็ดเลขสามเหมือนกลีบดอกไม้เลขสี่เหมือนเก้าอี้เลขห้ามีหลังคาเลขหกมีหัวเลขเจ็ดขาเอียงเลขแปดไข่แฝดเลขเก้ามีขาหนึ่งกับศูนย์อ่านว่าสิบ นั่นไง นะคะทุกคนจำได้คิมหันจำได้น้องแพรไหมจำได้นะคะพี่ชีสก็จำได้นะคะปิงปองจำได้ใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ้าวเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะทบทวนความจำซะหน่อยนะคะเพราะว่าเราหยุดเป็นเดือนละนะคะ เดี๋ยวมันจะลืมนะคะเราจะต้องรื้อฟื้นซะหน่อยนะคะเด็กๆอ่ะเลขหนึ่งเหมือนเสาธงเลขสองเหมือนเป็ดเลขสามเหมือนกลีบดอกไม้เลขสี่เหมือนเก้าอี้เลขห้ามีหลังคาเลขหกมีหัวเลขเจ็ดขาเอียงเลขแปดไข่แฝดเลขเก้ามีขาหนึ่งกับศูนย์อ่านว่าสิบนะคะ เอาเก่งมากค่ะปรบมือตัวเองหน่อยเอาละทีนี้พวกเรานะคะได้ท่องลักษณะตัวเลขกันไปแล้วนะคะทีนี้ครูก็จะพาพวกเรานะคะมาลองดูตัวเลขพร้อมกับ วิธีการเขียนว่าเราจะลากไปยังไงนะคะเด็กๆโอเคนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ นักเรียนคะเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับนะคะ เขียนเลขนะคะ นี่เลยค่ะ สมุด สมุดที่ครูแจกให้นะคะครูแจกให้อยู่แล้วนะคะหรือถ้าใครนะคะ หาสมุดไม่ได้ก็เอากระดาษ กระดาษที่ใช้แล้วนะคะ กระดาษที่ใช้แล้วหรือว่ากระดาษที่ยังไม่ใช้ก็ได้นะคะ เอากระดาษมาเลย ค่ะเอากระดาษมาเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ของคุณครูนะคะเอากระดาษเปล่ามานะคะ กระดาษมาที่มันมีหน้าว่างให้เขียนน่ะนะคะแล้วก็สีค่ะ จะเป็นสีสีอันนี้ที่ครูแจกให้สีเทียนนะคะสีไม้ โอเคสีไม้สีทุกสีอะค่ะนะคะสีเอามาไว้ เอามาไว้เพื่อที่จะเอามาระบายนะคะทีนี้มาดูกันว่าเราจะ เขียนยังไงลากไปทิศทางไหนนะคะตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบเลยนะคะนักเรียน อ่านักเรียนคะ ครูขออนุญาตใช้สีนะคะเพราะว่าสีมันจะได้เห็นความมันจะได้มีความชัดเจนนะคะเรามาลองเขียนเลขหนึ่งง่ายๆกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะเลขหนึ่งนะคะ ลากขึ้นไปอย่างนี้นะคะเลขหนึ่ง ลงมา เห็นไหมคะเลขหนึ่งนะคะลากขึ้นแล้วก็ลงมานะคะเลขหนึ่งก็จะ เปรียบเทียบกับไข่ หนึ่งฟองนะคะ แล้วนะคะ เด็กๆก็ ระบายสีไข่สิ อ้าวระบายสีไป ไข่หนึ่งฟองของเรา เวลาระบายสีนะคะพยายามนะคะควบคุมอย่าให้ออกนอกนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะให้อยู่ในกรอบไข่ให้อยู่ในลูกไข่นะคะ อันนี้คือเลขหนึ่งนะคะนักเรียน อ่าทีนี้เรามาดู เลขต่อไปคือเลขสองค่ะ นะคะ ค่อยๆไปอย่างนี้นะคะครูจะทำช้าๆเห็นไหมคะเลขสองก็จะมีไข่ กี่ใบคะ สองใบ นะคะ อ่าทีนี้เราก็มาระบายสีเอาสีอะไรดีนะ นะคะ ระบายสีซะหน่อยนะคะอันนี้คือครูทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะนักเรียนแต่ครูจะพาเขียนลงในสมุดว่าเราจะ เขียนยังไงนะคะเรียงแถวแบบไหน พวกเราเคยเขียนมาบ้างแล้วแต่ครู เอามาทบทวนนะคะกลัวว่าเด็กๆจะลืมนะคะหยุดไปนานเลยตอนนี้นะคะ มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ผู้ปกครองก็อยู่ข้างๆเด็กหน่อย <laughs> รบกวนด้วยนะคะ นะคะหาเวลาอยู่ข้างๆเด็กหน่อย สักนิดนึง นะคะพาเขาแนะนำเขาชวนเขาให้กำลังใจเขาเวลาที่เขาทำกิจกรรมนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็น สอง นะคะเลขสองก็คือ จำนวนสองฟองสองชิ้นสองลูกสองใบนะคะ อ่าเรามาทำในสมุดกันดูสิคะนี่คือสมุดที่ครูแจกให้นะคะอ่าเราลองมาทำกันดูในสมุดเลยทำยังไงนะ อ่านะคะ เราใช้ดินสอเขียนเลยนะคะนักเรียน อ่าเลขหนึ่งเอาเอาเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยนะคะอันนี้ครูจะให้พวกเราลองเขียนแล้วก็พอเขียนเสร็จแล้วนะคะครูก็จะให้พวกเรา นะคะส่งเข้ามาในไลน์ออนในในช่องไลน์ออนในช่องไลน์กลุ่มนะคะห้องเรียนออนไลน์ของพวกเรานะคะให้ผู้ปกครองส่งมาให้นะคะครูจะได้ดูว่าใครนะเขียนสวยไม่สวยเขียนเก่งไม่เก่งแต่ก็ต้องสวยทุกคนนะคะเลขหนึ่งค่ะเห็นไหมคะเลขหนึ่งเท่ากับ นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เลขสอง ไข่สองฟอง อ่า เลขสามเหมือนกลีบดอกไม้นะคะ ไข่สามฟอง ต่อไปนะคะเลขสี่เหมือนเก้าอี้นะคะ มีไข่ทั้งหมดสี่ฟองค่ะ สามแล้วก็สี่นะคะ เลขห้ามีหลังคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทีนี้ เลขหกมีหัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะต่อไปเลขเจ็ดขาเอียงค่ะ หนึ่งฟองสองฟองสามฟองสี่ฟอง ห้าฟอง หกฟอง และเจ็ดฟองนะคะ ต่อไปเลขแปดไข่แฝดค่ะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้นะคะ เลขเก้ามีขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายค่ะ หนึ่งกับศูนย์อ่านว่าสิบนะคะ ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เห็นไหมคะนักเรียนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งกับศูนย์อ่านว่าสิบค่ะ ทีนี้เรามาระบายสีสักนิดนึงนะคะ ให้อยู่ในกรอบเลยนะคะ เด็กๆคะ อันนี้หนึ่งฟอง เอาสีส้ม orange สีส้มนะคะ อ่า นักเรียนก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านะคะ จนกว่าจะครบทั้งสิบ นะคะ เห็นไหมคะ อ่า นักเรียนระบายไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เห็นไหม ครูก็จะระบาย เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะคะ เลขสี่นะคะ ครูระบาย อ่า รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยจริงๆเลยช่วงนี้นะคะ เราจะไม่หยุดนิ่งนะคะ เราจะพัฒนาร่วมกันช่วยกันนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน เด็กๆคะนะคะ เด็กๆก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนถึงเลขสิบเลยนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าเด็กๆทำสวยไหม เด็กๆเขียนเป็นยังไงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยแนะนำนะคะ บอกว่า เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา วงกลมขึ้นลงนะคะ นะคะ แนะนำวิธีการเขียนตัวเลขนะคะ ยังไงก็ต้องขอรบกวนผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ แต่ครูก็ชื่นใจนะคะ ที่ผ่านมา เดี๋ยวนะคะ ครูจะให้ดูว่าที่ผ่านมามีผู้ปกครองหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ สนใจนะคะ ให้ความสนใจแล้วก็แนะนำลูกอย่าง อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูสักนิดนึงนะคะ ไลน์นะคะ เป็นห้องเรียนออนไลน์ของพวกเราเลยนะคะ มีผู้ปกครองอยู่ทั้งหมด หกสิบ กว่าคนเลย หกสิบ กว่าท่านเลยนะคะ อ้าว เห็นไหมคะ คนสวยนี่คือคนสวยของเรานะคะ พี่ อ่า น้องอิงอิงนะคะ อ่า นั่งดูด้วยความสนใจเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่งดูด้วยความสนใจเลย เห็นไหมคะ อ่า ดูคนอื่นด้วยนะคะ เก่งมากเลยอิงอิงนะคะ นี่คนเก่งของเราอีกคนนึง ขุนพลนะคะ โอ้คุณครูยายเพนจะต้องดีใจชื่นใจแน่ๆเลยนะคะ ขุนพล กำลังทำกิจกรรมตามวิดีโอที่ครูส่งไปให้นะคะ ให้เลยห้าดาวไปเลยนะคะ ใครอีกนะ เยอะแยะเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูขอดูที่มันชัดๆสักนิดนึงนะคะ อ่ะอีกคนนึงนะคะ อีกคนนึงนะคะ อ่ะน้องปิงปองค่ะ เห็นไหมคะ คุณพ่อเป็นคนเก่งเลยทีเดียวนะคะ คุณพ่อเก่งมากกับคุณแม่นะคะ ใส่ใจลูกขอบคุณมากนะคะ เนี่ยคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะนะคะ อีกคนนึงไหนดูซิ อ้าวพี่ข้าวหอม เนี่ยไงข้าวหอมคนสวยของคุณครูนะคะ ก็ทำส่งเหมือนกันกลิ้งสีเป่าสีนะคะ อ่าเห็นไหม มีวิดีโอให้ดูด้วยข้าวหอมคนเก่งนะคะ อ่า อ่าแล้วอีกคนนึงสิอ้าวนี่อีกคนนึงตัวเล็ก ตัวเล็กแต่เก่ง บอกว่าสนุกมากนะคะ ตัวเล็กพี่ไอซ์ค่ะ อีกสักคนนะ อีกสักคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าอีกสักคนโอ้อันนี้โมจิคนสวยนะคะ เด็กๆ นี่คือโมจิคนสวยนะคะ อีกหลายๆคนก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ อ่าครูขอยกตัวอย่างนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะทำให้ครูมีกำลังใจนะคะ ที่จะ หานะคะศึกษาหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมาจัดกิจกรรมผ่านห้องเรียนออนไลน์ของพวกเราอนุบาลเนี่ยค่ะ มันไม่สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดครบหกกิจกรรมแต่นะคะเรานะคะครูเนี่ยมีคุณครูอยู่สามคนนะคะครูอนุบาลก็คุยกันตลอดว่าเออ จะต้องหากิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำนะคะอย่างน้อยๆสัปดาห์ละสามครั้ง ก็ยังดีนะคะเพื่อเป็นการพบปะนะคะ แล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะเพื่อที่จะได้คิดถึงกันตลอดเวลานะคะแล้วก็ได้ฝึกนะคะให้งานให้กิจกรรมแล้วก็เอามาส่งพอทำงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเอาส่งลงในห้องเรียนออนไลน์ของพวกเราในไลน์กลุ่มนะคะพวกเราเอาไลน์กลุ่มผู้ปกครองของพวกเราเป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะ เอาละค่ะนะคะ ถึงเหตุการณ์จะไม่ปกตินะคะ เรียนไปหยุดไปนะคะอาจจะลำบากหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะเด็กๆก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะก็พยายามนะคะช่วยกันนะคะ ควบคุม ให้เราอยู่กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ให้ได้นะคะครูก็จะพยายามหาวิธีทุกวิธีทางนะคะครูจะคุยกันทุกวันเลยคุณครูสามคนมีคุณครูวัชราพรนะคะคุณครูลำเพียรแล้วก็คุณครูอริยพัฒน์ก็คือคุณครูนะคะ คือเราจะคุยกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีนะหน่วยไหนดีนะนะคะที่จะมา ให้นะคะมาให้ความรู้มาให้มาให้คำแนะนำแล้วก็เอากิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันนะคะเราก็จะปรับไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่เราจะไม่หยุดความพยายามยิ่งผู้ปกครองให้ความสนใจแบบนี้นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆท่านเลยที่มองเห็นความสำคัญนะคะ เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะพยายามพัฒนาลูกของเราไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะวันนี้ก่อนที่ครูจะจบคลิปนี้ลงไปนะคะอย่าลืมนะคะครูสั่งการบ้านเด็กๆก็คือให้เด็กๆเขียน จำนวนนะคะเขียนตัวเลขหนึ่งถึงสิบแล้วก็พร้อมด้วยจำนวนนะคะลงในสมุดแล้วก็ถ่าย รูปนะคะ ส่งมาในห้องเรียนออนไลน์ไลน์กลุ่มผู้ปกครองของพวกเรานะคะนักเรียนคะนะคะคุณครูทั้งสามท่านทั้งสามคนนะคะรอดูผลงานของพวกเราพร้อมที่จะให้ดาวส่งให้พวกเราไปเลยนะคะก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้นะคะครูจะพาร้องเพลงอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เอาอุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์มาแล้วค่ะ ไม่รอช้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกทีนับอีกที one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again เอาละค่ะนะคะพวกเราก็ ใช้เวลาพอสมควรสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะคุณครูทั้งสามท่าน รบกวนขอนะคะทั้งขอทั้งรบกวนฝากผู้ปกครองอยู่ข้างๆเด็กสัก ไม่นานนะคะ สักนิดนึงนะคะคอยแนะนำคอยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆของเรานะคะเขาจะได้ไม่ห่างไม่นิ่งไม่หยุดนะคะไม่ใช่ว่าปิดแล้วก็ปิดเรียนแล้วก็หยุดไปทุกอย่างนะคะให้มันได้ต่อเนื่องบ้างนะคะให้รื้อฟื้นให้ได้ทบทวนบ้างสักนิดก็ยังดีนะคะ เพื่อที่จะเราจะไปต่อได้นะคะอย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคมากมายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะ ขอจบคลิปนี้ลงไปก่อน ไว้นะคะครูจะคุยกับคุณครูอีกทั้งสองท่านคุณครูยายเพนกับคุณครูยายลำเพียนนะคะ ก็จะหากิจกรรมนะคะหรือว่าหาเลือกหน่วยการเรียนที่สามารถนะคะ เอามาสื่อสารในช่องทางออนไลน์ของห้องเรียนเรานี้นะคะให้พวกเราได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์นะคะไปพร้อมๆกันทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ วันนี้ ครูก็ต้องขออนุญาต จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ